สวยมากพี่น้องเอ้ยดูรุ้งกินน้ำ สวยอะไรเบอร์นี้สาธุ ขอให้มีเงินมีทองไหลเข้ากระเป๋าเยอะๆ ดวงดีมีชัยไปทางไหนเมียทางไหนมีแต่คนรักใคร่เมตตาสงสาร ให้มี ธุรกิจร้อยล้านเหมือนเขาบ้างเด้อ สาธุ เงินไหลนองทองไหลมาให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาที่ลูกฝัน สาธุลูกจะตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อลูกชายทั้งสามคน ร่างกายแข็งแรง อย่าดื้อ อย่าเจ็บ อย่าจนของแม่เด้อ สาธุ รุ้งกินน้ำเป็นพยานให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอ้ สวย สวยมากพี่น้องเอ้ย ไม่เคยเจอก็เลยเก็บมาไว้ดูเป็นความทรงจำ โอ้ย นี่ นี่ รุ้งกินน้ำ ชัดเวอร์